มันไม่สวยนะถ่ายแบบ
เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ยอดตึก นี่นะคะ อยู่ยอดตึก โอ้ สวยมาก นู่นถนนนะคะ เอฟ ซี นู่นเขาเรียกอะไรยายก็ไม่รู้นะคะ เรียกไม่เป็นนะคะ ตอนก่อนจะขึ้นมาไฟก็สวย อืม ตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ ตรงนี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ
下去下三层楼，你试试就不就？走路就下去嘛。
สวยลูกสวยสวยหันหน้ามาลูก หนูหันหน้ามาสวยมาก โอเค
我走楼梯，我这哈子。
ได้ตึกนี้ด้วย
是吧哈人？我坐电梯，我坐电梯，这是坐电梯。哎呀！
หนูไม่กล้าลงไปบันไดนะ
แม่ก็ไม่ลง หนูไงถ่ายไปทางนู้นก็สวยหนึ่ง อันที่เขาให้ดูทำไมสวยล่ะ คนเยอะมากนะคะ เอฟ ซี โอ้
这里啥子在你？哎呀，这样吧，要你一个。好了。这样啊对。拍谁呀？
拍你三个呀，
他过来，拍你们仨，
拍你三呢？
你凑过来。
好好好好好，
跟我俩进去拍呀。
我才不拍嘞！
你们你干嘛不拍呢？我们五个人拍一个呀。
ถ่ายแม่ตรงนี้ด้วย
好恐怖，我不敢进。
我你在我这里呀，你在我这里，叫你别的。
要不嫌你一个手。
สวยมากเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วจะสวยมาก
我们拍个照好吗？
ป้าหนูจะลงไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายแม่แป๊บเดียวลงแล้ว
不是得抬起来。
ไหนมองเห็นหอนาฬิกาไหม
小心一点走。
来了来了来了，对。
有没有拍个我俩对眼照？
ดูยอดตึกนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ สวยมากนะคะ
哎呀好，大飞机，哎呀好，有亮光地方会。
这家伙这腿这两米，
大飞机这腿，
你看这腿，
ยอดตึกนะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาข้างล่างก็เป็นแม่น้ำล่องเรือก็ได้แต่ลูกสาวบอกว่าแม่ไม่ล่องเรืออยากดูยนต์บนยอดตึกดีกว่าแม่ เขาก็เลยพามาทัวร์นะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็คือมาทัวร์นะคะ ลูกสาวก็ลงไปแล้ว ถ่ายแม่หน่อยลูก ให้แม่เห็นข้างหลังหน่อย โอเค เอาแม่เข้าไป ถ่ายเนี่ย ก็ได้อะ
太吵了，看不见。
โอ้สวยมาก หันหน้ามานิดนึง อุ้ยสวย อ๋อ ไฟนี้เขาทำไว้หน้าสวยนี่เอง เพิ่งรู้ว่าเขาทำไว้หน้าสวย
把这个灯拿过来照一下。
อ่ะถ่ายแม่ก่อนที่นี่ อ่ะลูกอ่ะ
แบ่งมีการมีมามาแบกไป พอแล้วหนูจะลงไปรอลูก
อ่ะถ่ายแม่แป๊บนึงอ่ะแม่ยังไม่ได้เข้าเลย กดภาพนิ่งด้วย
他不让我到框里，
วิดีโออย่าให้มันสาย
他不愿意让我。
ของเขาหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่
ของเขาอะไร
เขามายกไปทำไมอ่ะ
มึนไง ชัดอยู่
โอเค ไป ไป จะลงหรือยัง
等一下，我照完，照完，我照完。
好了好了，你都这样都拍这个都不拍了。
โอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดู
哎呀，你都是
มากับทัวร์มาเลยชงเชงชงเชงนิดหนึ่งนะ เอฟ ซี ยายเขาไม่อยากให้มองกระจกมั้งเขาก็เลยเอาผ้ากั้นไว้นะ
这透明的了。
อยู่บนดาดฟ้าตึกเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เขาเรียกอะไรยายก็ไม่รู้อ่านหนังสือไม่ออก รู้แต่ว่าอยู่เฉิงชิ่งนะคะ อยู่ที่แหล่งเที่ยว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
咋你走的？
ถ่ายไม่เห็นหรอกข้างนอกก็เห็นอยู่แล้วมันถ่ายแล้วเห็น
โอ้ ฮะ ตรงนี้ก็มารูปนะคะ เอฟ ซี สวยมากเลย เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ